สวัสดีเซียวเออร์
สวัสดีหงเฟอร์
เป็น <laughs> จะกูชื่ออะไรนะ
หงเฟอร์
part ที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเซียวเออร์เอ้ย
จำได้ว่าคนแถวนี้ตายนะ
แล้ว item ของข้ามันเหลืออะไรบ้างล่ะเซียวเออร์ลองบรรยายบอกเข้าไปสิ
เออ นี่ไงอย่างแรก
ทำไมทำไมของของข้าเหลือมันเหลือน้อยเหลือเกินแล้วชุดเกราะข้าล่ะเป็นยังไงล่ะเซียวเออร์เจ้าจะเก็บไว้ข้าหรือไม่
<laughs> เออ เออไม่ได้สักชิ้นเลยมันหายไปแล้วอ่ะ
เจ้าจะเหลือแค่แตรแล้วก็อันนี้มาให้ข้าไม่ได้นะเซียวเออร์
<laughs> เอ้ยนี่ไงเหลือของสำคัญไว้โอ้โห
เจ้าเห็นขวานเทพเจ้าของข้าหรือไม่เซียวเออร์
เนี่ย เออน่าจะโดนมังกรกินไปแล้วอะนะ
ไอ้เหี้ยเลิกเล่นไป
<laughs> ใจเย็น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 
กูท้อ
เออเรา
กูกู
เราไม่ทำชุดดีๆก่อนไปอ่ะโอ้โห
กูท้อกูท้อเท
ไปล่าที่ไหนก็ตายให้ตายเถอะ
ไอ้เหี้ยกูท้อแท้คือชุดชุดดีๆคือทำยังไงพี่บอกผมดิไอ้เหี้ยคืออะไรอะไรคือชุดดีวะพี่บอกผมทีดิ
ชุดที่มันมีไอ้นี่ไงเบาดุดขนนกเนี่ย
ชุดที่มีเบาดุขนนกเออ
เออต้องมีแล้ว
ผมว่าผมควรใส่ชุดมังกรแบบพี่ไว้มีเก็บมังกรเหลือไหม
อุปกรณ์นี่ไงเพียบเลยเนี่ยไอ้นี่มันอ๋อพญานาค
สายฟ้าสายไม่ใช่มันต้องมีแบบสายฟ้าเนี่ยสายฟ้า
ไม่มี
อะไรวิแววเลยหรอ
ไหน เนี่ยมีแต่เนี่ย
บ้ามันจะ มันต้องมีดิอยู่ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เก็บมังกรสายฟ้ามีแต่เก็บมังกรไฟ
อ๋อ โอเคออกก่อน เออเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
มังกรน้ำแข็ง
คือมังกรไฟก็ดีนะมังกรไฟก็ดี
เฮ้ยเราจะไปล่ามังกรสายฟ้าเราก็ต้องเก็บมังกรสายฟ้าดิ
เอาเหรอจะเอามังกรสายฟ้า
เออ
เออ
หน้ามันไม่มีอ่ะทุกคน
ก็ไม่รู้มันหมดไปแล้วอ่ะ
ย่อยทำไมไม่ได้นะ
นี่ไงเวฟมีที่อยู่นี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 ่
ไหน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 
ไปเอานี่ไป
ไหนไหนไหน
นี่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 
โอ้ยตายเสียวเออเอาไว้ที่เดิมดีกว่า
<laughs> ก็มีแค่นั้นอ่ะนะเออ
คือแบบไอ้บ้าเอ้ยตายอีกแล้วกูตายบ่อยเหลือเกิน
เออตายทุกพัก เนี่ยโอ้โห
ผมว่าเราต้องใส่ชุดมังกรแล้วอ่ะทุกคน
ใช่ใส่ชุดดีๆดิใส่ชุดดี
คือ มันไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องใส่ชุดมังกรไปล่ามังกรอ่ะ
ๆแต่ชุดมังกรมันมันเสียงเดียวเว้ยมันพังเร็วของพี่จะพังแล้วเนี่ย
คือแบบ ใช่หรอ
คงทนมันน้อยอ่ะเออ
เกรส เกรสมังกรมันก็ไม่มีอีกอ่ะ
ใส่ด้วยกันไม่ได้นะ ไม่มีหมดแล้วไอ้ยมีอยู่หน้าบ้านไงแต่เป็นมังกรน้ำแข็งนะ
เออมันมีแต่เก็บมังกรน้ำแข็งอะพี่
มีแค่นี้แหละโลกนี้เอ้ยแต่เราไปไล่เราไม่เป็นไรหรอก
ธนูกูก็หาย
<chuckles>
เฮ้ย
มึงหายเหรอธนูยังหายเหรอ
เออธนูหาย
โอ้โหดู เราไม่รู้แลรักษาดีๆ
ข้าท้อแท้ละเสียวเออเอ้ย
เอ้ยอย่าท้อแท้นี่เก็บมังกรสายฟ้าเดี๋ยวเอานี่ไป
หายไปจนหมดเลยนะ
ไม่เก็บไม่ได้เก็บรองเท้าไอ้กางเกงกางเกง
กางเกง
เออเดี๋ยวอันนึง
อันเดียวนี่นะ
มันก็มันมีแค่นี้จะให้ทำไงมา
โอ้โธ
<chuckles> ทุกคนบ้านเรามันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
หายหมดของกูหายหมดมี diamond ไหมเนี่ย diamond มีเหลือไหมเนี่ยโอ้ดีไงมีเหลืออยู่เว้ย
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
โอเคไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ เราต้องไอ้นี่แล้วเหรอทุกคนผมว่าเราต้องทำเอ้ยเบียดไม่เอาดีกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วทุกคน
โอ้ยมังกรม่วง
เพราะตอนนี้เรา
เย้ยไอ้นี่ไงเก็บมังกรอยู่นี่อยู่นะบ้านนี่ในกล่องนี้โอ้โอ้
ไหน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 
ไม่มีว่ะมีเหมือนไม่มีอ่ะมีสองสามชิ้น
โอ้โหดูดิ
เออเราไม่รู้มันมีแค่นั้น
พูดให้กูดีใจแล้วก็จากไปซะงั้น
เออ โอเคซ่อมก่อนละกันฮะ
พี่ นี่อย่าบอกนะว่าผมต้องไปฟาร์มอีกแล้ว
เอ้ยฟาร์มใหม่ฟาร์มใหม่ไม่เป็นไรหรอกด
โอ้ no เอออย่าบอกนะว่าผมต้องไปฟาร์มอีกแล้ว
ู เนี่ยเอาดิมาเอาดิมาเอาเอาชุดมาเลเวลสามสิบพอดี
เอาดีกว่า เดี๋ยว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 เอาเอา lapis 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 นี่ lapis
เดี๋ยวไป enchant ให้นี่นี่เอานี่ไปนี่ไป
แล้วก็อันนี้มา
นี่นี่นี่
เผาไปด้วยอ่ะมาไหนไหนไหนดูดิ
นี่นี่ของดีของดี
หมวก
<chuckles> บอกดีบอกดี
โอเคพี่อย่างน้อยอย่างน้อยก็เป็นสายฟ้าเนาะ
เออเอาเอาเอากางเกงมาเอากางเกงมาเดี๋ยวไป enchant ให้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปที่นู่นอยู่แล้วที่ enchant อ่ะ
โอเค โอ้
เออไปพี่ไปเดี๋ยวเราไปที่นู่นดีกว่าทุกคนคือ part ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่พี่เวฟตายไปนะทุกคนคือบอกเลยนะคำเดียวเลยว่า
เย่ เฮ้ย มานอนก่อนไหม
พี่เฟรม
ฮะ
พี่ ไปหาเก็บมังกรไป
เอ้ยได้เลยได้ได้เอาไปหาเพื่อนไหมพี่ไปหาเพิ่มเองเหรอ
เออพี่พี่แยกไปหาอะไรเพราะ กูไม่เหลืออะไรแล้วพี่ไม่เหลืออะไรแล้ว
เย่
ฝากฝาก
เดี๋ยวมึงคิดว่ากูจะรอดเหรอ
เฮ้ยรอดอยู่แล้วแหละระดับพี่มันต้องรอดอยู่แล้วแหละ
มึงคิดว่ากูจะรอดเหรอเวฟคิดดีๆ
กูมีอะไรมึงไม่รอดแล้วกูจะมีอะไร
เอาโอ้โห
สภาพกูเนี่ย
นี่ไงอย่างน้อยมึงก็แทงให้ได้ด้วย
เหมือนกูเริ่มใหม่ทุก อี พี ไงไม่รู้แหละไอ้เหี้ยใช่ไหมไม่มีอะไรเหลือเป็นชิ้นเป็นอันเลยเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นก็หายเดี๋ยวนี้ก็หายโอ้
<chuckles> เออ ให้ตายเถอะ เออ
หนัก
จะไปทางไหนแล้วทุกคนเนี่ยคือแบบอือหือ
กูรู้สึกหน่าย
เราไปเกือบทุกทางแล้วอะ
กูรู้สึกหน่าย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่หาให้
กูรู้สึกท้อแท้กูอยากโดดลงลาวาตรงนี้เลยได้ไหม
ไม่ห่วงไม่ห่วง
กูอยากตายทุกคน
เออ
สภาพมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะโอ้โห
เออ
ฝากด้วยนะพี่นะฝากด้วย
ได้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 พี่หาให้ไม่ต้องห่วง
เจอ เจอเขาเรียกว่าอะไรนะเจอเกล็ดมังกรก็เอามาฝากหน่อยแล้วกันนะหรือ
ได้เลยได้เลยได้เลย
หรือ
ถ้าพี่ไม่ตายก่อนนะ <chuckles>
คือแบบ ทำไมพี่ไม่ตายวะผมถามทีดิทำไมพี่พี่เวลาพี่โดนกัดเลย
เอาพี่เก่งไงพี่เก่งอะเราเป็นคนละชั้น
ไม่ไม่ไม่มึงมีเคล็ดลับอะไรมึงบอกผมทีดิ
เออกูก็
หรือ หรือมันตีพี่ไม่ค่อยเข้าวะพี่บอกผมดิ
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเพราะแอปเปิลทองด้วย
ไอ้มันทองไอ้มันทองเรืองแสงหรือธรรมดา
ธรรมดาเรื่องแสงหมดแล้ว
อ๋อธรรมดาเรืองแสงหมดแล้วเหรอ
หมดตัวแล้ว ใช่ โอ้นี่มันนี่ดีกว่า
คือแบบ part ที่แล้วกินแอปเปิลทองไม่ทันนะดิ
โอ้โด ของพี่เนี่ย เนี่ยมีห้าอันก็เหลือห้าอันตอนเนี้ย
มาทุกคน ในเวลาฟาร์มที่เดิมของเรา
บาย
เราต้องฟาร์มที่เดิมไปเรื่อยๆห้านะของกูเปล่า
เย้ย อะไรอะไรอะไรห้าไหน
ห้าในตัวพี่แอปเปิลทอง
ไม่มีหรอกของมึงอ่ะกูเก็บจากไอ้นี่เก็บจากไอ้รูปปั้น
นี่กินดีๆใช่เปล่าใช่เปล่า
แน่จะบ้วยเป็นของตัวเองอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย จริงจริงเก็บเก็บจากรูปปั้นเอาดู
ขโมยขโมยไปเลยละจ้ะ
อืมมีไม่ใช่คนแบบนั้น
ใช่ไหมเนี่ย จริงจังวะเนี่ยเก็บจากรูปปั้นจริงวะเนี่ย
จริงจริงจริง จริงจริง
อ๋อจริงแล้วไปแล้วไปพี่แล้วไป
โอ้ดู ไปดูดิมันไม่เชื่อเราอ่ะมันไม่เชื่อเรา
แล้วไป ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใช่
ไม่เชื่อ
เชี่
เออก็เดี๋ยวทุกคนไอ้แทบกูหายหมดอะไรกูว่าหาย
เปิดก่อนแล้วกัน ไอ้พี่เจอหมาป่าสามตาว่ะตัวสีขาวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้โห อ๋อนั่นนะข้ามเลยพี่มันอาจจะเป็นบอสก็ได้แต่ตอนนี้ผมขอต้องขอฟาร์มก่อนทุกคนเพราะว่า
บอสบอสบอส บอสบอสเหรอ
ตอนนี้ item หรือว่าอะไรของเราก็
เปิดก่อนได้เปรียบมา
ล่อยหลอนะฮะแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ชีวิตเรา
มาเลยมาเลย
ตายได้เลยก็ดีใช่เกิดมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย เรื่องกับชีวิตโอ้โห
ตอแตอะตอแต
ใครๆเขาก็ตายกันทั้งนั้นแหละ
พี่รู้จักตอแตไหมตอแต
อืมตอตรงตอแตอะไรไร้สาระ
คือธนูเรามันเบาหรืออะไรวะผมไม่เข้าใจวะผมไม่ get ว่ะ
เออธนูมันเบาจริงนะเว้ยคือแบบ มึงนี่นะโอ้โหมันมันเบาจริง
คือธนูมันเบาหรืออะไรวะผมรู้สึกว่าธนูเราอะยิงมังกรไว้ทุกคนกว่าจะตายแต่ละรอบ
มังกรมันถึกหรือเปล่าอย่าไปคิดว่ามังกรมันไม่ถึกดิ
คือแบบชิบหายไปป่วงตีแบบ กูยิงอย่างกับเอ็มสิบหก
แล้วยิงดอกละประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบไปเออแต่มังกรมันเลือดประมาณห้าร้อยเหรือมั้งพี่ว่า
อ๋อเริ่มประมาณไม่ไม่ว่ะไม่ว่ะพี่เลือดมังกรไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะห้าร้อย
เออ
ว่าเราควรลง
ห้าร้อยเลยนะเว้ย
mod ดูเลือดมังกรไหม
เออเนี่ยพี่เสนอไปนานแล้วเว็บไม่สนองให้พี่สักที
<laughs> เวฟไม่สนองให้พี่สักทีมา
โอ้โห เออก็บอกอยู่
โอ้ท่านได้ศัพท์นี้มาแต่ใดกัน
เออ เออ
ไอ้เหี้ยชอบ เนี่ยไม่รู้มันหายากนะเว้ย mod อ่ะเวลาเราใส่เลือดมามันชอบเป็นเลือดแบบเต็มจอพี่อ้าวชิบหายเลย
อื ม อืม อ๋อเลือดโง่
ใช่มันเป็นแบบว่าเลือดโง่ๆอ่ะ
ๆหายละชิบหายละ
เรื่องนะทุกคน อ้าวชิบหาย
หายละชิบหายละ
เลเวลไม่ถึงซะงั้นเอามาตีโอ้ยนี่ก็เบาเบาลูกเบาเบา
ขึ้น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 
เบาลูกเบาเบาลูกเบามีน้องบอกว่าพี่เวฟครับทำไมถึงไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ได้ โอเค
ได้ธนูแล้วว่ะโอเคผมว่าเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละท
ชึบชึบ อืมี่
เหลือเราก็แค่หาโคทนมาใส่นะมัน
นั่นอะไรวะน่ะอ๋อ
ถามว่ามันทำยากไหมมันก็ทำไม่ยากหรอกทุกคนแต่ว่า
ไอ้มังกรมัน มันบินว่ะ
มันก็เสียดายอยู่ดีอะเนาะของเรา
เย้ย
เออมันทำไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเสียดายอะเสียดาย
อย่าเสียได้เลย
item อะ กูเสียดายอะ
โอเคจะได้เทมจะได้เทมก็บ่าว
เปลวไฟอนุภาพคงทน
เออ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็
ดีปะวะ ไม่ดีอะมั้งเออไปรีดีกว่าอันนี้ไม่เอาหรือว่าเราจะเอาไปใช้ก่อนว่าเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เอาไอ้ครับธนู enchant ธนูไว้ก่อนก็ดีนะพี่ว่า
เอนทรานธนูเหรอประสิทธิภาพอ่ะผมว่าเอาแค่นี้ก็น่าจะอีกสักรอบเดี๋ยวกูข้องใจ
ใช่ใช่ เจเค
นี่ใส่เข้าไป คงทนไม่จำกัดโอเคขอบคุณครับอ่ะกูเอาแค่นี้ก็ได้ มายี่สิบเลเวลมึงจะบ้าเลย
โอ้โหเอ้ยชิวๆอยู่แล้วเลเวลตรงนู้นน่ะ
สิบสี่ อ่าเรียบร้อย
แต่ตอนเนี้ย
มาเรามีลูกธนูอยู่เนาะ
เจอมังกรแต่มังกรมันหายไปไหนก็ไม่รู้เอาดีไงเจอละ
เออเหมือนกูอีกโอเค
นั่นแน่ฮะแน่
มาต่อไปเดี๋ยวนะ item ในตรงนี้หรอก็
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
อืมครับพี่เจออุปกรณ์แล้วใช่ไหม
เจอแล้วแต่เป็นมังกรมังกรเขียวมังกรไฟ
อ๋อมังกรเขียวงูงูมังกรไฟอ๋อ
ใช่ใช่
ผมว่าถ้าเกิดว่าเราจะล่ามังกรอะไรเราต้องมีชุดมังกรนะว่ะ
มึงเลิกบินได้แล้วนะ อืม
จริง ว่าแบบโคตรอันตรายเลยทุกคนเวลาโดนมังกรเป่าเงี้ยแบบ
อืม ใช่มังกรอันตราย เออ
ปอดแทบฉีกไอ้บ้าเอ้ย
จริง
จะฆ่ากูอย่างเดียวเลย
จริง
มามาเอามาเอามา
อืม เอาดีก่อนก็ได้
เอามามึงอะเอามานี่ก็เอามา โอ้โหอันตรายเหลือเกินมังกร
กูยิงยิงยิง
ยี่สิบสามเลเวล
อืม มันถึกจังวะกูยิงไปเกือบร้อยกว่านะ
ไป
<chuckles> ตายไปเนี่ย หรือว่ายิงไม่โดน
ใช่ ร้อยนัดใช่เหรอเกินร้อยนัด
เออ โอ้โฮ
พูดเซเวอร์เชียว
เอ๊ย ไม่ได้เวอร์เลย ไม่เวอร์เลยจริง ๆ อันนี้จริงๆจังๆ
ไม่ถึงเราคิดเอง
เฮ้ย อันนี้จริงจัง
คิดเองคิดเอง
อืม
มาเก็บมาทุกคน part นี้กูไม่ทำอะไรกูฟาร์มเวลอย่างเดียวบอกเลย
อืม ตีสบู่ อืม
part นี้กูไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยฟาร์มวงฟาร์มเวลอะไรกัน เรามาช่วยพี่เดี๋ยวมา
กูตอแตกกูตอแตกกับชีวิตมากกูตอแตก
อือแพ้
เกตมังกรสายฟ้าไม่ไม่เหลือเลยกูไม่น่าค้าไปทั้งสองอันเลย
เออ แต่กูบอกแล้ว
บ้าเอ้ย
มึง craft กันไปเยอะแยะ เหมือนรวยอะ จริง ๆ
เออใช่ตอนแรกอะรวยเลยแหละไม่ใช่เหมือน
<chuckles> <chuckles> ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม <chuckles>
เออตอนนี้ หายทุกอย่างเลยหนามคงทน
จ๊นจน
มึงจะมาทำไมวะเนี่ยหนามคงทนเนี่ยเอาโถ
เฮ้ยของดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไป enchant รวมกับที่บ้านก็ได้นะมาโอเคได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืม อืม
เดี๋ยวนะถอดออกมา
อืม
อันนี้ใส่เข้าไป
อืม
ได้เป็นอะไร ป้าบ
โอ้ ยิงไม่โดน
โอเคไปกลับบ้าน
อืม เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
รักก่อนนะ
มาช่วยหน่อยดิ มาช่วยหน่อยดิ <chuckles>
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
เออ อยู่รังมังกร <chuckles>
เดี๋ยวรีบไปครับเดี๋ยวรีบไปครับไม่ต้องห่วงครับทิ้งนี่กลับมาเลยครับ
ถึกจังวะ
แป๊บเดียวถึงบ้านนะแป๊บเดียวถึงบ้านนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เย้สุดยอดๆโอ้โฮ เฮ้ย ต้องอย่างงี้สิ ต้องอย่างงี้สิ
<laughs> นี่ผมจะใช้อันนี้กลับไปทุกคนน่าไปได้นะ หวังว่าน่าจะไปได้ขึ้นมาก่อน
อืม อืม
ปึ๊บแล้วก็วาง
อืม
แล้วก็ขี่อ่า
เหมือนธนูกูมัน damage แค่
ได้ได้ได้
หนึ่งเลยเนี่ย
เอา
เฮ้ย ทำไมมันค้างวะ เนี่ย
เฮ้ยทำไมเกมค้างอ่ะ
เฮ้ย มาแล้ว ๆโอ้โฮแหลกไง
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้กดขึ้นมังกรปุ๊บค้างเลยว่ะ
โอ้โฮ เซิร์ฟ lag ไง
<laughs> เมื่อกี้กดขึ้นมังกรอยู่โลกมังกรอ่ะค้างเลย
เออเซิร์ฟคุณภาพ เออ
โธ่ตกกระใจ
เออตายสักที
ขึ้นมา ฮึบโอเค
อื้อฮือ
นี่ไงเราก็เข้าไปในนี้ปั๊บ
ตายยากนะเราเนี่ย
easy bro ในพี่เฟรมบอกมาดิว่าที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปคาบเอง
เดี๋ยว อ๋อ อยู่ที่ เฮ้ย อันนี้ไม่ พี่ พี่ฆ่าไปแล้วอะ เรียบร้อยแล้วอะ พี่ เออ พี่เก่งเกินไปอะ พี่เลยเรียบร้อยแล้ว
โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ปล่อยไว้
<chuckles>
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเข้าใจผมเข้าใจ
อ๋อก็ก็นี่ไง
ผมเข้าใจแหละผมเข้าใจ
คนมันโหดก็อย่างงี้แหละ
ยี่คนมันโหดก็อย่างนี้แหละยี
เออ ปก่ติ โอ้โฮ
ยี่คนมันโหดก็อย่างนี้แหละว่ะเก้โอ้ชอบจริงเลยว่ะ
ที่แบบ มังกรแบบโอ้โฮเห็นหน้าพี่เฉย ๆ ก็ตรอมใจตายแล้วเอาจริง ๆ
เก้ มันขนาดนั้นเลย
<chuckles> เออ
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ ไงๆเขาโหด เขาโหด แบบไม่ไม่มีใครเหมือน
บ้านเราขวานลงมาหน่อยก็ได้ บ้านเรามีนี่ป่ะพี่
อะไรครับ มึงอะไรหือ
pickaxe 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 อันนี้อะไรโชคลาภ
จุดโดดๆ
โชคลาภไม่เอาทุกคนเราต้องการเอา
อื
ประสิทธิเว้ยเดี๋ยวอันนี้มา
ม โชคลาภไป เอาโชคเอาโชคไขว้
โอ้ไอ้พวกนี้ก็จะแตกกันแล้วโอ้ยชีวิตกู มีอะไรดีเขาบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย
เออ ไม่มีอะไรเลย
ของกากากทั้งนั้นในตัว ไป
จบๆดีนะที่แตไม่หาย
ครับอ่าก็จะครับ
ถ้าแตหายนี่มีเลือกเล่นบอกได้เลยนะ
<laughs> เออจริงดีนะติแต่เรียกมังกรไม่หายหรอกมึงเอ้ย
เออ ใช่ถ้าหายเนี่ย โอ้โฮ แย่เลยจริงๆ
ลาก่อน
อืม
โอเคมาเดี๋ยวเราไปล่ามังกรเดี๋ยวทุกคนคือตอนนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่มีขวดอยู่ดีป่ะแป๊บนึงนะ
เออ มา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  ไหนพี่ขาไปแล้วขวดอะ
ขวด พี่อยู่ตรงไหนเราผมไปรู้ได้ไงเรา
เออพี่อยู่ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ย <laughs> เออไกลอยู่นะไกลอยู่นะไกลอยู่นะ
มันอยู่ไกลปะล่ะ เดี๋ยวนะขวดผมจำได้ว่านี่ไง
ประมาณสามพันกับลบสองพัน
สามพันกับลบสองพันผมว่านะเว้ยเวลาล่ามังกรอ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าผมไปล่าคนเดียวประสิทธิภาพผมจะดีขึ้น
ดีเก้ไอ้ลองดูดิลองดูดิตายนะตายนะพี่ไม่ช่วยนะ
เอานะเอานะเอานะล่าล่าแข่งว่าล่าแข่งว่า
เอานะเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
อันนี้ขนาดไม่มีของนะขนาดไม่มีของนะ
โอเค ดูดิดูดิดูดิเธอเป็นไม่มีของจริงๆของเต็มตัว
เฮ้ยไม่มีเอาไอ้เหี้ยมึงแลกของกูไหมอ่ะแลกของกูนะ
<laughs>
แลกวะล่ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรวะ
ก็ของกูก็มันก็ไม่ได้ดีหรอกมันแค่เป็นนี่เกล็ดมังกรเฉย
ไอ้บ้านเรามันไม่มีลูกธนูเหลือเลยเหรอวะพี่
ๆเออเออไม่มีเลยก็
ลูกธนูขอแค่ดอกเดียวเนี่ยไม่ไม่มีเลยเลย
รอตอนกลางคืนแล้วฆ่า skeleton เอาก็ได้
อ่าธนูหนึ่งดอก
<laughs>
คราฟก็ได้ไม่เป็นไร
เออไอ้เดี๋ยว
เราคราฟได้พี่ลูกธนู
อืมพี่ได้เกล็ดมังกรมาเกือบกองหนึ่งเลยว่ะถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
นี่ไง เกณฑ์มังกรอ๋อเอามาแค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วเอาเอากลับมาเลยเอาก้ลับมาเลยเอากลับมาเลยเอาแค่นั้นแหละ
โอ เอาใช่เหรอ
เออจะเอาแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ถึงมังกรไฟได้ป่ะเนี่ยมังกรเขียว
โอ้
<laughs>
โอ้ไอ้เหี้ยมึงจะพูดทำไมอ่ะถามดิ
เอากูก็พูดตามตรงไง
จะพูดทำไมอ่ะเออกูหมายถึงมังกรเขียว
พูดตามตรงกูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โธ่กูว่าดีใจแบบเฮ้ยเจอแล้วว่ะได้แล้วว่ะ
เออ ยัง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 
พี่หมายถึงมังกรเขียว
ใช่ใช่มังกรเขียวไง
โอเคพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจ
ไม่เกรงใจเหรอเกรงใจเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใต้บ้านเราตรงนี้มันมีมังกรเหรอ เดี๋ยว
เออมันเคยมีไม่ใช่เหรอ
ใต้บ้านแป๊บนึงนะ ไอ้ข้างล่างทุกคนเห็นปะดำๆแป๊บนึงนะ
อืมคิดไปเองเราอะ
ขอลงไปดูก่อน อาจจะเป็นมังกรสายฟ้าแบบระดับห้าอย่างเงี้ยแล้วผมผมโซโล่คนเดียวตายอย่างเงี้ย
เย้ โอ้จริงจังปะเนี่ย
แข็งแกร่งเกินแข็งแกร่งเกิน
จริงจังปะเนี่ย
ถ้าข้างล่างนี้มันมีมังกรนะทุกคนแสดงว่าเราโง่มาโดยตลอดเลย
เย่ไอพี่เจอมังกรสายฟ้าแต่อยู่บนพื้นว่ะ
มังกรใส่เออเอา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 
มังกรตกต่อย
เอาเนี่ยมันมาก็พอแล้วพี่
เอาเลือดจะเอาอะไรเอาอะไรกันแน่
เฮ้ย อย่าพูดถึงว่า
Headshot Headshot ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ยอะไรฮะ อะไร หัวขาดไปดิอืมเป็นไรวะเป็นไรวะ
มังกร ดีเด็กไปดีเด็เฮ้ยมันมีมังกรอยู่ตรงบ้านเราแบบใกล้ๆเลยพี่เฟรมไม่ได้ไกลมากเว้ย
ใช่เหรอ มังกรอะไรอ่ะ
มังกรน่าเป็นมังกรไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อ๋อไอ้สรุปจะเอาเลือดหรือจะเอาหนังเนี่ยเอาหนังหรือเอาเลือด
ตัวสีน้ำตาล เอาเอาเอาหนังแม่ผมทำชุดเกราะก่อนก็ได้มั้ง
โอเคโอเคได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันต้องขึ้นมาป่ะทุกคน มันมีแนวโน้มที่มันจะขึ้น หายเฮ้ยเอาว่ะเชี่ย
กูบอกตรงๆนะ หนังโคตรน้อยเลยสิบเจ็ดอัน
เชี่ยเชี่ยมันต้องมันกำลังมันกำลังหาทางขึ้นทุกคนเรารีบกันไปก่อน
เฮ้ยเวฟ จะพังบ้านนะเว้ยกูขอแค่นี้ ไม่ห่วงชีวิตพวกเราแต่กูจะพังบ้านขอแค่นี้แหละ
โอเคมันกำลังขึ้นมาผมเชื่อว่ามันกำลังขึ้นมาทุกคน
เออตายตายตายมึงตาย
มันกำลังขึ้นมา มึงมาเลยกูขับลูกกูแล้ว มึงมาเลย
เออเอาดิเอาดิสู้มันสู้มัน
นี่ยิงลงพื้นโชว์ยิงลงพื้นโชว์มาเลย
เย่
กูขับลูกกูรอแล้วมาดิมาดิ
นี่บ้านใครบ้าน
ลูกกูเก่งบอกเลย
เอ บีซี เหรอ
ฆ่ามึงได้ก็แล้วกันล่ะ
เย่
เฮ้ยมันนิ่งไปเลยวะ มันมันมันไม่พยายามขึ้นมาเลยวะพี่
เออ มันตายหรือเปล่าดูดๆ
มันอยู่มันอียู่ใต้พื้นอ่ะพี่มันอยู่ใต้พื้นอ่ะ
อยู่ใต้พื้นอยู่
พี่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 จำไอ้ตรงบ้านชนเผ่าใกล้ๆบ้านเราได้ไหม
อ๋อเออจำได้จำได้
เออมันอยู่ใต้นั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เค
ก็ถึงว่าไงทำไมเราพ้นตัวนี้ไปได้เนี่ย
จัดดีจัดดีจัดดี จัดดีจัดดี
อ่ะกูเป่านี่กันตายตาย เออเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วนะ
คายดีก่อนแล้วกัน
คือตอนนี้มังกรมันเดินเล่นอยู่ใต้พื้นเยอะมากเลย
โอ้ หรือว่ามันสปอนใหม่หรือเปล่าพี่ว่านะ
ใช่หรือเปล่า
ว่าคือแถวบ้านเราเราก็ตรวจสอบเกือบหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงนะทุกคน เราจะลงไปดีไหม
คนกับยักษ์ก่อนแล้วกัน
ถ้าเราลงไปตอนนี้ เรามีแนวโน้มที่จะซีมองเท่งได้เยอะมากเลยนะ
มึงตายแน่นอน คนไปพ่น
พวกมันตื่นนะพี่
ยักษ์แม่งโคตรถึกเลย จัดดีจัดดีเฮ้ยเป็นพี่พี่ลงไปยิงธนูใส่มันแล้ว
พี่มันตื่น มันยิงไปแล้ว
จัดดีจัดดีจัดต่อจัดต่ออย่าไปกลัว แล้วเรากลัวคือเราจะแพ้
กลัวดิกลัวดิ อืม พูดเพอเจอร์
เราจะแพ้แล้วเว้ยถ้าเรากลัว
อืมพูดเพอเจอร์
เออ
ใจเอ๋
เออ ตายมึงตาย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 
เอา อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหายอ่ะ
ตายแน่ๆมึงตาย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ อะไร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 ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลยเออถอยถอย
ตายยากกันเลยนะมึงเนี่ยเอ๊
มันหายไปไหนวะทุกคน มันหายไปไหนวะ มันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ
โอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้
ผมเดาว่ามันอยู่ข้างหน้าไอ้
ตรงนี้โอเค
วัวตัวนี้นี่กวนกูเหลือเกินนะมึงเนี่ยฮะ
อืมฆ่ามันสิ
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งหนึ่ง
อืมตายโอเค
ผมว่ามันอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละทุกคนมันมันมันไม่แกะ
ตรงนี้
<laughs> เจอแล้ว
ตาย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 ปะเนี่ย
ไอ้ไอ้ตายตายพี่แฟมกูตายพี่แฟมพี่แฟมกูตายแล้วพี่แฟมโอ้ยพี่แฟม
ตายก็บ้าแล้ว ตายก็บ้าแล้วไม่เชื่อ คิดไปเองเราอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่ามายุ่งกับกู ทำไมเลยจ้ะ เดี๋ยว monster ต่างๆในถ้ำเนี่ยมึงอย่ามายุ่งกับกู
ทำไมกูเจอแต่มังกรเขียวจังวะ
ถอยออกไปดิวะ มึงถอยออกไปดิมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเดี๋ยวพวกมึงเนี่ย มายุ่งอะไรกับกูเนี่ยถอยดิโอ้โธ่
ตัวนี้ตัวเบลอเลย
เจอแล้ววะเจอแล้ววะ
ทำไมชีวิตกูเจอแต่มังกรเขียวจังวะ
กูจะแง้มยิงมึง เฮ้
อืม
ย
อืม
อะไรอะไรอะไรทุกคนสังเกตนะครับผมแดงๆตรงนู้น
อืม
เออยังโซโล่ได้ป่ะ เอาป่ะเอาป่ะ
อืม
น่าจะเป็นมังกรสายฟ้าหรือเปล่าตัวนี้
อืมเฮ้ยแต่ถ้าเป็นมังกรสายฟ้าเก็บไปเลย
เออน่าจะน่าจะแข็งแกร่งแข็งแกร่งน่าดูอูถึกมากครับผมน่าจะเป็นระดับสี่ระดับห้าเลยแหละตรงเนี้ย
เย่ระดับสี่ระดับห้าเลยเหรอวะ
ยิงไปประมาณสองแสนสี่พันนัดแล้วมันก็ยังไม่ตายพี่เฟรม
มังกรถ้ายิงคนเดียวมันตายยากมาก
เฮ้ยตายแล้ว เฮ้ยตายแล้ว โอ้โหนัดที่แสนเจ็ดว่ะ
ใช่เหรอโอเค เจ็ดเจ็ด
โอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
ยี่สิบแปดเลย ตาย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  ตาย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  monster ธรรมดาเนี่ยแหละมังกรไม่ตายหรอก
กูตายอะไรวะเอ้ยไม่ใช่กูกูโดนอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันคือมังกรอะไรอ่ะทุกคน
เออ เออ
อุ้ยสายฟ้าจริงด้วย
เฮ้ยดีดีเอากูมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ กูได้ขวานมาแล้วกูได้ขวาน โอ้โหได้ดำเรียบร้อย
ยิงยิงยิง ได้เลือดมาเท่าไหร่ได้เลือดมาเท่าไหร่
<laughs> สิบขวด
เค ถือว่าเยอะมากเลยทุกคน
<laughs>
แล้วแสดงว่าเป็นเลเวลห้าดิ
ก็โซโล่มังกรเลเวลห้าได้ฮะมันตายไปแล้ว
เค
โอ้มืดชิบหายเลยทุกคนถ้ามืดไปขอไปด้วยนะครับ
หายากจริงเลยมึงเนี่ย
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
อะไรอะไรอะไร
ก็โซโล่มังกรเลเวลห้าครับ
เฮ้ยพี่ก็จัดอยู่เนี่ย
เอ๊ะ ทำได้ผมว่าครับเป็นว่าผมครับเป็นโซโล่โซโล่มังกรเลเวลห้าครับ
อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ตายตายควายตาย
กึบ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 
ตายเนี่ยมึงไม่มีคนแทงให้
มันพ่นไฟขึ้นมามันพ่นไฟขึ้นมา
มึงไม่มีคนแทงให้มึงก็หนียังหมามึงอ่ะไม่ได้เก่งหรอก
อื มยีดไปเองเราอะ
ดูทุกคนดูดูดูได้แบบเว็บก็แตกเว็บอย่าลืม save พิกัดด้วยนะครับอย่าลืม
เออ
save พิกัดด้วยนะครับ
เออ เออ เฮ้ยนี่แหละเนี่ยเนี่ยสามพันกับสองพันห้า
เออสามเฮ้ยอะไรอะไรคือสามสองว่าบอกทำไมอ่ะ
อ่าพิกัดพิกัดพิกัด
อ๋อพิกัดทำไมอ่ะก็ตายอ่ะ
เออเดี๋ยวจะตายจะตายเนี่ย
เออ
โอ้ยโอ้โหมันพ่นไฟไม่หยุดเลย
เอ้ยดูดิดูดิดูดิร้องร้องใหญ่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 
โอ้โห
เฮ้ยพี่อย่าไปกลัวเดี๋ยวพี่
ตายยากจัดเลย
อุ้ยเจอมังกรอีกสองตัวบริเวณเราเลยทุกคน
ไม่เจอเลยถ้ากูบินมากูไม่เจอสักตัววะ
โอ้โหนอนเนาะว่ะนอนเนาะอันนี้มังกรระดับห้าอีกตัวเนี่ยมังกรระดับห้าอีกตัวเนี่ย
อืม อืม เฮ้ยสี่สี่สี่เข้ามาเนี่ย โอ้ได้มังกรสี่แล้วพูดห้าก็ไม่เอานะไม่ใช่เรื่องนะ
ระดับห้า มังกรมังกรมาอีกตัวมังกรมาอีกตัวรอดูรอดูรอดูถ้าเจอปุ๊บต่อหนีก่อนอะถ้าระดับสูงอะ
อืม เออ
คือตอนแรกผมว่าจะปล่อยให้มันขึ้นมาข้างบนบนฟ้าไว้แล้วผมจะไฟกับมันโดยที่แบบใช้มังกรผมสู้อะ เชี่ย
อ๋อ มันง่ายกว่าไหมถ้าใช้มังกรเราสู้อ่ะ
โอ้โหข้างล่างอย่างมืดอ่ะทุกคน ผมจะเอาแสงสว่างอะไรให้ทุกคนดีวะ
นี่มันกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ย
ไม่มีไม้ด้วย เราจะเอาแสงสว่างจากไหนดีวะทุกคนที่เราจะมองเห็นเขาได้ฮะ
อืม
เออ เราต้องทำไงก่อนดีวะไปเอาไม้โอ้ยแมปอย่างมืดเลย
มันเดินไปไหนของมันแล้ววะ กูโคตรอยากลงไปฟันมันเลยเนี่ยแม่งเอ้ยทำไม่ได้เดี๋ยวตาย
แมปอย่างมืดเลยทุกคนเราจะทำไงดีอะแมปมันมืดเกิน
เออ
โอเคไปผมกลัวทุกคนมืดเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาไม้ก่อน
ไม่มีทอสไง
ไม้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 เฮ้ยรอนะครับรอนะครับมังกรระดับห้าอยู่กับผมเนี่ย
เย่
มังกรระดับห้าอยู่กับผมนะพี่รอดูเลยรอดู
แม่มันของพี่มันไม่ตายทีอะของพี่มันถึกอะดูดิ
อะไรนะ
มันถึกมากเลยอะโอ้โห
เฮ้ยดูดิดูดิเขาอ้างไปเรื่อยไปเรื่อย
จริงจริง แหลกด้วย <chuckles>
ไอ้เหี้ยใช้ธนูตลาดนัดทำเป็นพูด ไอ้พี่ผมพี่ถึงมากเลยมาซาน
ถ้าดูกูมันแบบมันดูแรงมากเลยนะเว้ย เฮ้ยตายแล้วโอเคสวย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วอะไรครับอะไรครับ
อีเค ธนูในสุดธนูตลาดนัดก็ยิงตายอีกทีมา
เฮ้ยมังกรเวลห้าว่ะทุกคน
เค
ตัวเบลอเลย
นี่นี่ นี่นี่รีบรีบพูดขัดขัดไว้ไงรีบพูดขัดไว้
ได้ดอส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 เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมังกรกัดเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกัดด้วย
นี่มังกรเวลห้าทุกคนดีพูดขัดไว้ก่อนพูดขัดไว้ก่อน
โอ้โห
ใช่เปล่าใช่เปล่าคิดดีๆ
มังกรห้ามังกรห้าเดี๋ยวโอ้โหดูดิ
อ๋อมังกรห้าเลยเหรอ
เบลอเลย
อ่าเดี๋ยวนะเราจะต้องอันนี้เก็บแล้วก็เดี๋ยวนะทุกคนเอาแต่มา
เออ เอาเลือดสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
เก็บมังกรกันโอเคไป เดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่านะครับผมมังกรตัวนี้จะเป็นระดับไหนนะครับผมซึ่งถ้าผมเดาไว้นะครับผมไม่ระดับ
โอเค โอ้
สามก็ระดับสี่ไม่น่าจะถึงระดับห้าได้
อืม คิดไปเองเราอะคิดไปเอง
เอาแสดงว่าระดับหกเลยเด็
เออคิดไปเองคิดไปเอง
เฮียกูทำเฮียอะไรก็คิดไปเอง
เออคิดไปเองไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
โอเคนี่มาเออเนี่ยอย่างน้อยมันสว่างสวัยเลยเว้ย
มึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้ <chuckles>
ไอ้กี่ตัวแล้วเนี่ยกี่ตัวเนี่ย
สองสองสอง
สองเอ้าตัวที่สองผมกำลังจะล่าเนี่ยผมผมมาช้ากว่าพี่หน่อย
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับมาดู
โอ้ยมาช้ากว่าหน่อยเดียวมาช้ากว่าหน่อยเดียว
อันนี้พี่แค่ยิงนานเฉยๆธนูแบบนี่ไง มันมันด้านมันด้านธนูพี่มันด้านเฉย
อะไรนะ เย่มันธนูพี่มันด้านอ่ะยิงไม่ออกไงยิงไม่ออก
เออ เออเนี่ยยิงหลังแบบมันไม่เข้า damage ไง
อ๋อยิงหลังไม่ก็เลยเย่เออยิงหลังไม่ก็ damage ว่ะไปเรื่อยเหี้ยเขาด้างอ่ะทุกคนทุกคนด้างมามาแล้ว
ด้านมันด้าน ใช่ใช่เดี๋ยวอ่อนให้แล้วกัน อ้างอะไรครับอ้างอะไรครับไม่มีอะไรเลย
มาแล้ว
เออทางขึ้นกูอยู่เดี๋ยว
เคพี่แฟมตรงผมระดับเจ็ดเลยพี่ระดับเจ็ด ระดับเจ็ดว่ะพี่แฟมระดับเจ็ด
อะไรคือระดับเจ็ดวะ
ระดับเจ็ดว่ะพี่ตัวเบลอเลยตัวโคตรใหญ่อะระดับเจ็ดอะพี่ระดับเจ็ด
เกทับอะไรขนาดนั้น ระดับเจ็ด
เคระดับเจ็ดว่ะทุกคนระดับเจ็ดตัวใหญ่เกิน
ตายเลยแม่ <laughs>
เคระดับเจ็ดว่ะเฮียเฮีย
อันนี้อันนี้กวนตีนหรือจริงจังเนี่ย
เฮ้ยระดับเจ็ดว่ะระดับเจ็ดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูดิ
เออ ไหวเปล่าไหวเปล่า <laughs> กูว่านะ
เฮ้ยดูดิเออเนี่ยโดนโดนเลยโดนดิโดนดิมึงอ่ะโดนดิ
กูว่ามันต้องเป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่งก็แน่เลย <laughs>
เออไม่ใช่ดูดิดูดิอิจฉากูแล้วทำเป็นพูดดูดิดูดิอะไรมึงอ่ะมังกรโง่
โอ้ย เมดูซ่า
ไอ้โง่ ไอ้มังกรโง่คิดจะสู้กูเหรอมังกรโง่อยู่ไหนมึงอ่ะอยู่
จะตีกูตกเหรอ อืม
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ตายตายมึงตายตาย
เฮ้ย เฮ้ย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 
ตายแน่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายแล้วล่ะ
เฮ้ยมันไปโผล่ฝั่งนู้นว่ะทุกคนเออยังยิงได้อยู่ครับผมยังซัดเออยังซัดได้อยู่ยังตีฟรีอยู่ครับตีฟรีได้อยู่ยิงไปแถบแถบแถบฝั่งนี้เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ
เอ้ยคิดไปเองเราอะคิดไปเอง
เฮ้ยมันไปเฮ้ยมันหนีผมว่ะพี่เฟซมันหนีผมว่ะ
มันไม่ได้หนีมันคือตั้งหลักหรือเปล่า
เคมันหนีผมว่ะ มันหนีว่ะ โคตรจอกเลยพี่มันหนีว่ะ
จริง
มันบอกเฮ้ยนี่มันเทพเจ้าเวฟองค์กร
มังกร เออ
องค์กรที่ตายไปแล้วองค์นี้กำลังจะตายตาม
เออ กูกำลังถัดไปใช่ไหมอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาปากมาใกล้กูดิ มึงอย่าเอาปากมาใกล้กูมึง
เออ
มึงอย่าเอาปากมึงมาใกล้กูดิกูบอกว่าอย่าเอาปากมาใกล้กูไงนี่นี่
เฮ้ยเจอตัวที่สามแล้วครับเจอตัวที่สามแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ไม่ได้แดก
ตายมึงตายตาย ตายตาย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยกูตาย
เออ ตายตาย
ไม่ไม่นะเวฟโอ้ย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 พี่เฟรมพี่เฟรมจะตายจริงพี่เฟรมจะตายจริงเยี่ยมกูจะตายจริงอ้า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 
ทุกคนซูมซูมไปที่ซ้ายล่างซูมที่ซ้ายล่างเลย
อ้า อ้าพี่เฟรมจะตายจริงพี่จะตายจริงเยี่ย
ซูมที่ซ้ายล่าง <laughs> เอ้ยสรุปตายยังสรุปตายยังตายยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตายไม่จริงอะโด
เฮียไม่ถึงจะหายเลย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
รอดเหรอรอดอยู่ รอดอยู่เดี๋ยวผมกำลังใช้วิชามุดอยู่พี่มุด
รอดโอเค โอเค
มุดดีอยู่มุดดีอยู่ กูดีเลย ตัวมันเล็กเกิน
เออ
โอ้เมื่อกี้กูเกือบไม่ทัน
ซัดไปเลย ยิงไปเลย
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม เฮ้ยมังกรเก้าอ่ะเวฟดูดิตัวเบลอเลย
โอ้ ย ว่าไปถึงมังกรร้อยแล้วเนี่ยเอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวไปหนึ่งนะทุกคน
เอ้ยตัวเบลอเลย
เราต้อง พยายามหาจุดขึ้นนะจุดขึ้น จุดขึ้นเพื่อจะยิงเขาต่อนะทุกคน
โอ้ยเจอแล้ว โอเค
เราพยายามหาจุดขึ้นนะจุดขึ้น จุดขึ้นโอ้ระดับเซียนเวฟเซียนเวฟ
นี่ระดับเซียนเวฟต้องมาว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ทางนี้วะเนี่ย
เออ เออตายมึงตาย
เชี่ยมันดักทุกทางเลยว่ะพี่เฟรม
เฮ้ยมังกรมันอย่างนี้แหละมันฉลาดแต่ว่ามันจะยอมโดนยิงเฉยๆไม่ได้
เฮ้ยมังกรเกินมังกร
มันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ในแข็งแกร่งเกินมังกร
มังกรหายทุกคน
แต่นายก็ไม่สามารถชนะเราได้หรอกเพราะเราแข็งแกร่งกว่านายแค่นั้นเอง
เฮ้ยมึงไปแอบตรงนู้นทำไมฮะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ได้ไงอะ ไอ้เหี้ยเมดูซ่าเมดูซ่าไปแล้วอย่าอย่าทำกู
ตายมึงตาย งูหัวเบลอเลย จะกินกูหาไม่ได้หรอกนะ
เหี้ยเอ้ยไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย
อืม โอ้โหโอ้โหเดินวนเดินวนใหญ่ทรมานทรมาน
เบา เบาเรียบร้อย
ทรมานเหรอ อืม
เบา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 มึงอะเบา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 ได้เบา
ยิงยิง
เบาได้เบามึงอะเบาเบาได้เบามึงอะอืมตายทีดิวะ
ซัดเข้าไป อืม
ตายทีดิวะ
อืม
ตายไปดิ
อืม
ตายทีดิกูขอร้อง
เฮ้ยไม่ตายหรอกมันตายยากโอเค
รีบตายกูหน่อย
เฮ้ยผมสามตัวแล้วนะครับผมสามตัวแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมผมยิงมันไม่เข้าเลยวะทุกคน
สามตัวแล้วนะครับ
อะไรครับอะไรครับ
สามตัวแล้วนะครับผมไม่อยากจะโชว์
คุณคุณฟาร์มก่อนอ่ะคุณฟาร์มก่อนอ่ะ
เฮ้ยไหนบอกว่าต่อให้ไง
เฮ้ยทำไมผมยิงมันโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยโอ๊ยเชี่ย
เอาตัวนี้ก่อน
ไอ้น้ำหานี่ก็มาบังกูจังเลยเนี่ยโอ้
อื มเดี๋ยวตั้งไปเรื่อย
มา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 
โอเค
มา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 
ผมไม่ดูซ่า
มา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 
อืมคิดว่าจะเอาเหรอจะยอมเหรอคิดว่าจะยอมเหรอโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตายจะตาย
ไอ้เชี่ยมึงถึงเกิน เฮ้ยพี่มันถึกจังวะ
เออ กูบอกแล้วกองหน้ามังกรตัวใหญ่
ไอ้ตายตาย มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้โง่
เย้ เออ
อุ้ยเลเวลเลเวลบังปรูไม่ต้องมาเลยไอ้เขียวมึงอะ
โอเค
เย้มันตายแล้ว
เมดูซ่า
เฮ้ยกูเจอยักษ์ว่ะ
อืม ยักษ์อะไรวะ
ยักษ์อยู่ใต้พื้น
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เออยักษ์ตาเดียวคืออะไรวะ
อ๋อยักษ์ตาเดียวโง่ๆโอ้
อุ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะยูฮู
โอเค อืมอย่ามาซ่ากับเรา
มามา มาเออ
เฮ้ยตัวนี้มันเยอะจังวะ เออมึงจะดีใจอะไรขนาดนั้นเออ
เออมาดิเมลูซ่าแช่แข็งหัวมึงอ่ะแช่แข็งหัวแช่แข็งหัว
จบจบโอ้ยได้ไข่มาได้
ทำไมผมถึงดีใจรู้ป่ะพี่
ทำไมวะทำไมวะ
ก็ ถ้าผมฆ่ามังกรสายฟ้าแค่ตัวเดียวนะผมก็จะได้ชุดมังกรสายฟ้าใหญ่หนึ่งเซตแล้วไง
ทำไมอะ จริงจังปะเนี่ย
ใช่แล้ว
เกินเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยอมไม่ยอม
<laughs> หลังจากนั้นมังกรสายฟ้ามันก็ไม่สามารถทำอะไรเราเราได้อีกต่อไป <laughs>
เออใช่ใช่ เออว่าเราก็สามารถล่าเอ้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราได้ชุดมังกรสายฟ้าเราก็ไม่จะไปล่ามังกรสายฟ้าทำไมอะ เราก็ต้องไปล่าตัวอื่นดิ
เอ้าก็ดีกว่าไงเวลาเจอมังกรสายฟ้าแล้วก็ฟาร์มไปด้วยไงฟาร์มอย่างน้อยก็ดีดีดีกว่ามีดีกว่าไม่มีอ่ะ
โอ้ มีดีกว่าไม่มีอีกแย่
นี่เวลาเราเข้าไปแล้วเราใช้ขวานฟาดหรือดาบฟาดเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องโดน
โอ้เออว่ะใช่ใช่ใช่เอ้ยความคิดที่ดีนะเนี่ยฉลาดนะเราเนี่ย
damage ตัวเองไง
แสนรู้จริงๆเลย
<laughs> เออ ถุยเหี้ยงฟาร์มเนี่ย อ้าวโอเคทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเนี่ยผมเดี๋ยวใน
<laughs> เออ ใช่ครับผม
part หน้า
โอเค
รอมาดูของพี่เวฟโหดกับของพี่เฟรมได้เลยนะครับผมว่า
อ
part หน้าของเราจะเหนือมากอะไรนะ
ืมเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่ยอมอิจฉาไม่ได้หรอกอืมคิดเองเราอะ
เป็นเหี้ยเลย
เออ เออ
โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนถึงคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ
เออมึง อืม ไปเลยไปเลยบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปล่าต่อเพิ่มก่อนนะเราจากเทพกว่าไอ้เวฟ
เดี๋ยวพี่ขอเวลาต่อเพิ่มนะเดี๋ยวใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่วะไม่วะไม่วะ